สนับสนุนข่าวโดย หมู่บ้านนาวีเฮาส์
เสี่ยต่าย มิรันดา ว่าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว นำลูกทีมขอบคุณพี่น้องประชาชน กลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกล นำโดยนายยศวัฒน์ ภูวรัตน์เลิศคุณ หรือเสี่ยต่าย หมายเลขสาม หัวหน้ากลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกล อดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว นักเรียนจ่าทหารเรือรุ่น สี่สิบสี่ เจ้าของหมู่บ้านมิรันดา ผู้สมัครชิงเก้าอี้นายกเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว กลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกล นำทีมขอบคุณคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วที่มอบให้และไว้วางใจในทีมงานของกลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกล เข้ามาบริหารเทศบาลตำบลเกล็ดแก้ว
อ่านะครับก็ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนมอบให้นะครับทีมงานกลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับก็ นำด้วย อ่าลงเลือกตั้งเบอร์สามแล้วก็สิบสามถึงสิบแปดนะครับก็ทั้งสองเขตนะครับทีมงานเราเข้ามาทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะครับแต่ทีมงานของเรานะครับคือกลุ่มไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับ ทั้งสิบสองท่านนะครับที่ไม่ได้เข้าสี่ท่านยังไงก็ต้องทำงาน นะครับ ในกลุ่มของเราทั้งหมดนะครับอ่า สโลแกนของเราคือไปด้วยกันไม่ได้ไกลเราจะไม่ทิ้งใครไว้นะครับเราจะทำงานร่วมกันทุกพื้นที่ที่ไม่ได้รับเลือกเข้ามาก็ยังจะเป็นทีมงานเดียวกันเสมอนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสได้กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่มอบความไว้วางใจให้เรามาพัฒนาพื้นที่เทศบาลตำบลเกล็ดแก้วนะครับเมื่อมีการรับรองและก็ แถลงนโยบายนะครับต่อสภานะครับทีมงานก็จะดำเนินการทำงานโดยนะ โดยด่วนนะครับเร่งด่วนนะอย่างสโลแกนเราคือคิดไวทำไว ตามนโยบายที่เราวางไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับต้องคอยติดตามดูว่าเทศบาลตำบลเกล็ดแก้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนครับต้องลองมาติดตามดูครับ
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน นิราชพิศรีบรรณาธิการข่าว
ไป
สำนักงานข่าวสัตหีบ